ตรวจร่างกายมาหมอบอกว่าอัลบูมินของเราเนี่ยต่ำแบบเนี้ยคุณหมอเขาหมายความว่าอะไรล่ะ แล้วเราเนี่ยในฐานะที่อัลบูมินต่ำต้องทำอย่างไร สาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้อัลบูมินเนี่ยลดลง อาจจะมาจากพฤติกรรมบางชนิดอย่างเช่น 1. อาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยดื่มน้ำมากจนเกินไป หรือว่า overhydration จึงทำให้อัลบูมินในเลือดของเราเนี่ยเจือจางลงไปนะคะ 2. อาจจะเกิดได้จากการที่เราขาดสารอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยอาหารจำพวกโปรตีนนั่นเองค่ะ หรือว่าอาจจะเกิดจากการที่บริโภคอาหารที่มีโปรตีนต่ำมาช้านาน จึงทำให้ร่างกายเนี่ยผลิตอัลบูมินไม่ได้ หรืออาจจะเป็นอาการของโรคหรืออาการเจ็บป่วยบางอย่างได้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ 1. โรคตับระดับรุนแรง เมื่อตับของเราทำงานแย่ลง ระดับของอัลบูมินก็จะลดลงตามไปด้วยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ โรคตับอักเสบ โรคตับแข็ง โรคเซลล์ตับตายเฉพาะส่วน อย่างเช่น จากการกินสารเคมีที่เป็นพิษตับเรานะคะ ก็จะตายค่ะ โรคมะเร็งตับระยะแพร่กระจาย รวมถึงการได้รับสารเคมีที่เป็นพิษต่อตับของเราค่ะ ตรงนี้นะคะจะทำให้ตับของเราเนี่ยทำหน้าที่สังเคราะห์สารบางอย่างไม่ได้ หรือไม่ดีเท่าที่ควร แล้วมันก็เป็นเหตุผลนะคะทำไมอัลบูมินถึงมีค่าต่ำกว่าปกติ หรือผิดปกตินั่นเองค่ะ 2. โรคไตนะคะ อย่างเช่น โรคไตรั่ว หรือที่เขาเรียกกันว่า nephrotic syndrome แล้วซินโดรมอันนี้นะคะ จะทำให้ปล่อยทิ้งโปรตีนไปกับปัสสาวะของเราค่ะ โดยไร้การควบคุมด้วยนะคะ แบบนี้ถือว่าไม่โอเคเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าหนึ่งในหน้าที่ของไตของเรานะคะ นั่นก็คือการรักษาโปรตีนในพลาสมา อย่างเช่นแอลบูมินค่ะ เพื่อไม่ให้ถูกปล่อยออกมาพร้อมกับของเสีย เมื่อร่างกายผลิตปัสสาวะ เราก็สามารถพบแอลบูมินในเลือดเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อไตของเรานะคะทำงานอย่างสมบูรณ์ แต่ถ้าไตของเราเนี่ยเสียหายแอลบูมินจำนวนมากเลยอ่ะก็จะถูกทำลายผ่านไป หรือโรคอื่นๆนะคะ อย่างเช่นภาวะของโรคหัวใจวายอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเรียกกันว่า heart failure หรือว่าอย่างเช่นโรคดูดซึมอาหารจากช่องทางเดินอาหารไม่ได้เป็นต้นนะคะ แล้วบางคนนะคะก็อาจจะประสบกับโรคต่อมไทรอยด์ทำงานหนักจนเกินไป หรือที่เขาเรียกกันว่า hyperthyroidism โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดฮอดจ์กิน หรือที่เขาเรียกกันว่า Hodgkin lymphoma นั่นเองค่ะ การรั่วซึมที่ผนังเส้นเลือดแดงฝอย หรือที่เขาเรียกกันว่า increased capillary permeability หรือแผลไฟลวกที่รุนแรงก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นนะคะถ้าหากว่ามีอัลบูมินต่ำต้องคอยสังเกตก่อนเลยนะคะ ว่ามีพฤติกรรมเหล่านี้หรือไม่ หรือมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคเหล่านี้หรือไม่นะคะ